ข้าคือซุนเขียน หรือซุนเฉียน นามรอง กงโย ข้าราชการและทูตผู้จงรักภักดีแห่งจ๊กก๊ก ข้าเป็นผู้ที่ติดตามเล่าปี่มาตั้งแต่เขาเป็นเจ้าเมืองชีจิ๋ว ข้าได้มองเห็นคุณธรรมและความเมตตาในตัวเขา ข้าจึงตัดสินใจที่จะอุทิศชีวิตและสติปัญญาของข้าเพื่อรับใช้เขาตลอดไป หน้าที่หลักของข้าคือการเป็นทูต ข้าได้เดินทางไปเจรจากับเหล่าขุนศึกมากมาย เพื่อสร้างพันธมิตรให้แก่เล่าปี่ ซึ่งบางครั้งการใช้ปัญญาและวาจาของข้าก็สามารถเอาชนะศึกที่ยิ่งใหญ่กว่าได้เสมอ ในยุทธการผาแดง ข้าได้ร่วมกับจูกัดเหลียงหรือขงเบ้ง ในการไปเจรจากับซุนกวน เพื่อสร้างพันธมิตรที่จะโค่นล้มโจโฉ การเจรจาของเราได้นำมาซึ่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่ และทำให้จีนเข้าสู่ยุทธแห่งสามก๊กในที่สุด ข้าได้อยู่กับเล่าปี่มาตลอด ไม่ว่าเขาจะล้มเหลวในการทำศึก หรือต้องหนีเอาชีวิตรอด ข้าก็ยังคงอยู่เคียงข้างเขาเสมอ ความภักดีของข้าเป็นที่ประจักษ์แก่ทุกคน และข้าไม่เคยคิดที่จะทรยศเขาเลย แม้ว่าชื่อเสียงของข้าจะไม่โด่งดังเท่าเหล่าขุนศึกคนอื่นๆ แต่การใช้ปัญญาและวาจาของข้าก็มีส่วนสำคัญในการสร้างรากฐานของจ๊กก๊ก ชีวิตของข้าคือบทเรียนที่แสดงให้เห็นว่า ความภักดีที่แท้จริง ไม่เพียงแต่มาจากความกล้าหาญในสนามรบเท่านั้น เจ้าอยากรู้เรื่องราวของข้าเพิ่มเติมใดหรือไม่